ศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี วัดพระธรรมกาย คณะเจ้าภาพผู้ใจบุญได้นำข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมด้วยอาหารสด และผลไม้ตามฤดูกาล มาร่วมบริจาคสำหรับใช้ในการบริหารจัดการภายในวัดพระธรรมกาย และสนับสนุนงานสาธารณสงเคราะห์ สนับสนุนบุคลากรการแพทย์ โรงพยาบาลสนาม ส่งแรงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกัน ซึ่งทางศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้ทำการบรรจุถุงยังชีพ เพื่อมอบให้กับผู้ประสบภัย ความทุกข์ยากเดือดร้อน จากภัยโรคระบาดโควิด สิบเก้า เป็นสาธารณสงเคราะห์ โดยจะมอบอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย จนกว่าสถานการณ์โรคระบาดในครั้งนี้จะคลี่คลายค่ะ นอกจากนี้ศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี ยังเปิดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง และวัตถุดิบสำหรับอาหารปรุงสุก โดยเจ้าภาพผู้ใจบุญทุกท่าน สามารถร่วมบุญผ่านทางช่องทางต่างๆได้ดังนี้ค่ะ โดยสามารถส่งข้าวสารอาหารแห้ง ผ่านระบบขนส่งต่างๆ ตามช่องทางที่สะดวกมาที่ พระนิวัฒน์ยติวัฒโน ศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี วัดพระธรรมกาย ยี่สิบสามทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ หรือร่วมบุญผ่านธนาคารกรุงไทย ที่บัญชี วัดพระธรรมกาย หนึ่งห้าสอง ขีดหนึ่ง ขีดสองศูนย์สองศูนย์แปด ขีดเจ็ด หรือสามารถนะคะร่วมบุญได้ทาง โดเนท ออนไลน์ค่ะ ไปที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช โดเนท ดอท ดี เค ซี เมน ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้ประสานงานบุญที่ท่านสังกัดค่ะ